มาหน่อย เอาเงินมา
แม่นอีหยัง สิไปไสมาไสคือพายกระเป๋าใบใหญ่แท้พ่อใหญ่ผาน
ข้อยสิไปตามฝัน
ตามฝันทางใดอีก ฝันว่าจั่งใดอีกเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่มาอุกมา
ข้อยสิไปอยู่นำเสี่ยแขก พีเค
ค่ายมวย
แม่น
เกิดอีหยังขึ้น
โอ้ย ข้อยเห็นแสนสะท้านมื้อนั้นแล้วข้อยฮึกเหิมเลยยังว่า
โธ่ อินสไปเรชันเลยบ่เป็นแรงบันดาลใจเลยแม่นบ่
แม่น คนเฮา
โอ้
มันต้องมีวิชาความรู้ มีวิชาติดโต นอกจากปกป้องเจ้าของได้ มันยังปกป้องผู้อื่นได้พร้อม
จั่งใดเจ้าจั่งสิว่าอยากไปเป็นนักมวย เจ้าฮู้จักบ่แสนสะท้านนี่ประวัติลาวบ่แม่นธรรมดา
โอ้ย ก็ฮู้จักกันเนาะ ข้อยก็ติดตามอยู่เนาะ
โอ้ย สิธรรมดาติแสนสะท้าน เรียกว่าเปิดประวัติออกมาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแสนสะท้านหลายๆ คนขาสั่นเลยเด้พ่อใหญ่ผาน บ่แม่น ประวัติลาวนี่บ่แม่นธรรมดา กลายเป็นประเด็นที่เว้าฮอดเว้าถึงกันหลาย เมื่อวานนี้เลื่อนไปไสมาไสพ่อใหญ่ผาน พ้อตั้งแต่ข่าวเดียว พ้อแต่คลิปเดียว
ครับ
คลิปอีหยังก่อ เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อพ่อใหญ่ผาน หมัดฮุกบ่ เขาเอิ้น
ขวาตรง
ขวาตรง โอ้ย พี่น้อง
นี่ขนาดแกล้งๆ ซื่อๆ เด้ เอ้า สืบเนื่องมาจากนี่แหละพี่น้อง
จั่งใด
งานคอนเสิร์ต
ค่ะ
อยู่ทางพุ้นละ กาฬสินธุ์พุ้นละ บัดที่นี่ระหว่างแสดงคอนเสิร์ตแม่นบ่ล่ะ ก็มีโจมีวัยรุ่นนี่ละ ด้วยนี่ล่ะน้ำเปลี่ยนนิสัย
เหล้าเข้าปากความยากบ่มี
แม่น กะเหตุการณ์ก็เป็นไปตามที่พี่น้องได้ยินนั่นแหละ ก็ขึ้นไปเต้นเทิงลำโพงเพิ่นก็บอกลงดีๆ แล้วบ่เครียดติล่ะบัดทีนี้ ปาดโธ่ เป็นไผคือจั่งสิมากล้าว่าให้กูติ ลงมานี่ก็จัดเลยซะแล้ว
จัดการก่อน
เอ้ย จัดการบุญแลนเข้าไปหลังเวทีไปทำลายข้าวของข้าวของ แดนซงแดนเซอร์แตกแล้วนี่ล่ะนะ บัดที่นี่เป็นจั่งใด
เป็นจั่งใดล่ะบัดที่นี่ เมื่อวานนี้หลายๆ คนได้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีการออกมาอัดคลิปหรือการไลฟ์สดจั่งซี้ล่ะ เรียกว่ามีการไกล่เกลี่ยกันที่ สภ. เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่นบ่ แต่ว่าก็เรื่องน่าสิบ่ทันได้จบเด้ พ่อใหญ่คำผาน เพราะว่า ครับ ทางด้านของแสนสะท้าน พีเค แสนชัยมวยไทยยิมนี่ล่ะพ่อใหญ่ผาน ออกมาเคลื่อนไหวเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา พื้นหลังสีดำ ตัวหนังสือสีขาวพี่น้อง เรื่องคดีบ่มียอม เอาเรื่องถึงที่สุด บุกรุก ทำร้ายร่างกาย ทรัพย์สินเสียหายครับ เพิ่นว่า หลายคนนำกัน แม่นบ่
ครับ
เห็นมีการยกมือไหว้ตอนท้ายว่าซั่นเถาะ แต่ว่าในส่วนของคดีมีอันใดที่ว่าเข้าข่ายในเรื่องของกฎหมาย เพิ่นก็สิดำเนินการไปนั่นล่ะพ่อใหญ่ผาน ตามกฎหมายก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ
ซึ่งมันหลาย มันหลายกระทง
มันหลายกระทง
แต่ว่าบัดที่นี่พี่น้องมาเปิดประวัติสำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้ฮู้จัก
ค่ะ
แสนสะท้าน แต่ว่าถ้าคนในวงการมวยสิฮู้ดี เปิดประวัติผู้จัดการส่วนตัวของหมอลำดังดอกเหมยเพ็ญนภา หรือว่าแม่ทัพนี่ล่ะพี่น้อง ที่ว่ากันว่าออกมารัวหมัดใส่โจกลางมันว่า บุกทำลายทีมงาน ซึ่งไอ้ไม้ก็คือชื่อของพีเค ชื่อเล่นเพิ่นชื่อว่าไม้ ผู้จัดการส่วนตัวแม่ทัพดอกเหมย หรือว่าชื่อในวงการที่หลายๆ คนฮู้จักกันดีก็คือแสนสะท้าน พีเค แสนชัยมวยไทยยิม ค่ายเสี่ยแขก เสี่ยแขก มีชื่ออีหลีนี่ว่าสุทธิวัฒน์ เกณฑ์พิมาย เกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหา พ.ศ. 2536 ถ้าบวกลบคูณหารแล้วก็สิเพิ่งสิ 32 นั่นเด้ บัดที่นี่เกิดนี่อยู่จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง เป็นนักมวยจากทีมพีเค แสนชัยมวยไทยยิม ของเสี่ยแขกที่มีชื่อเสียงจากการเป็นอดีต บัดที่นี่แชมป์รุ่นไลท์เวลเตอร์เวทของสนามมวยลุมพินี และยังเป็นแชมป์โลกสภามวยไทยโลก เขาเคยชกนี่ โดยใส่ค่ายต่างๆ คือว่าเปลี่ยนค่ายมาหลายค่ายแล้ว บ่ว่าสิเป็นแสนสะท้านคลองสวนพลูรีสอร์ท หรือว่าแสนสะท้าน ส.สุรเดช ล่าสุดนี่ก็เป็นพีเคเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเป็นอดีตแชมป์นี่ละ รุ่นไลท์เวลเตอร์เวท สนามมวยลุมพินี แชมป์โลก สภามวยไทยโลก แล้วก็สถิตินี่ ชนะ 141 แพ้ 31 เสมอ 5
ถึงถูก
แล้วก็ยังมีคิกบ็อกซิ่งอีกเด้ แล้วก็รวมทั้งมวยไทยนี่ทั้งเบิดนี่ 177 ไฟต์ ปัจจุบันนี่แข่งขันในรายการไทยไฟท์ แล้วก็เคยได้แชมป์พร้อม แชมป์ไทยไฟท์ปี 2560 เป็นจังใดคันจะว่า คันแม่นข่อยเป็นอันวัยรุ่นหมู่นั้นติ เว้าซื่อๆ ซะ
แนวใด
แม่นเอาค้อนให้ข่อย ข่อยก็บ่ไป อีหลี
อย่าว่าแต่เอามีด
อย่าว่าแต่มีด
เอา เป็นจังใด เรียกว่าเปิดประวัติออกมาสำหรับแสนสะท้าน พีเค แสนชัยมวยไทยยิม หลายๆ คนขาสั่นเลยพยาผาน แม่นบ่ นี่ล่ะเพิ่นว่าเล่นกับไผก็เล่น อย่าสะเล่นกับนักมวยพยาผาน มื้อวานนี่กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับหลายๆ ช็อตเลยล่ะพยาผาน บ่แม่นเฉพาะช็อตที่เพิ่นใส่หมัดเท่านั้น อันนั้นคือว่าสุยซื่อๆ เด้อ พยาผาน ขนาดสุยยังเห็นดาว
คันเต็มๆ นี่ที่หลับ ว้าย หลับแท้ๆ มันก็ หลับกลาง แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิอันนี้ดอก ที่จริงแล้วนะ
ป้องกันตัว
เออ ป้องกันตัว
ป้องกันตัว ป้องกันทีมงาน ข้าวของของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะถือว่าเป็นข้อคิด ถือว่าเป็นข้อคิดให้กับวัยรุ่นผู้ใดที่ว่าไปเที่ยวการเที่ยวงานแล้วม่วนเกินขอบเขตพยาผาน นี่ล่ะต้องเบิ่งเคสนี้เป็นตัวอย่างเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากการที่สิบ่ให้เกียรติศิลปินแล้วจังซี่แหม มันยังเป็นการจังใดล่ะ
ทำลายความสุขของคนที่มาเบิ่งคอนเสิร์ต บ่มีผู้ใดอยากไปเบิ่งคนมีเรื่องกันเด้
แม่นค่ะ
เขาอยากไปเบิ่งคอนเสิร์ต บัดที่นี่คันเป็นจั่งใดนี่คอนเสิร์ตก็ได้หยุด เห็นบ่คั่น เออ นี่ล่ะ เออ แล้วก็ตอนเฮ็ดก็เข้าใจอยู่ดอกว่าวัยรุ่นเนาะ เคยเป็นวัยรุ่นอยู่ ตอนเฮ็ดบ่ได้คิด บ่ได้คิดถึงผลที่สิตามมา นอกจากว่ากันว่า ต้องเสียเวลาไปโรงไปศาล ไปสถานองสถานีแล้วยังอายคน อายคนแล้วบ่พอต้องเสียทรัพย์สิน เพราะว่าข้าวของของเพิ่นนี่เสียหายหลาย ยังบ่ทันได้รวมไอ้นี่อีกเด้ ทำลายร่างกายอีก มันหลายกรณี มันหลายเคสเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้นี่เป็นจั่งใด ส่วงแล้ว
ส่วงแล้วก็บัดทีนี้
ขอโทษ
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เอาไป ตัวไปโรงพัก ซั่นตัวให้ผ่านไปสอบสวน ซั่นตัวสิเป็นจั่งใดมาจั่งใด เป็นอีหยังขึ้น ยอมรับบ่ จั่งซี้แหม ก็เห็นมีการยกมือไหว้อยู่ว่าซั่นเถาะ นี่ล่ะ เชื่อว่าเพิ่นก็บ่อยากได้เงิน บ่อยากได้อีหยังของผู้ก่อเหตุดอกพญาผาน แต่ว่าบางครั้งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่เอาเรื่องบ่เอาราวเลยจั่งซี้แหม
มันง่ายโพด
ก็เป็นการย่ามใจ
งวดรุ่นก็ไปเฮ็ดอีก
งวดรุ่นก็อาจสิมีไปเฮ็ดอีกจั่งซี้แหม อ้าว
มันบ่มีผู้ใดเก่งอีหลี
นี่ล่ะ ถือว่าเป็นข้อคิดเลยว่าซั่นเถาะ สำหรับวัยรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวการเที่ยวงานนี่ล่ะ นอกจากเจ้าของม่วนอยู่ แต่ว่าผู้อุกผู้อังแม่นพ่อแม่นแม่
แม่น
แม่นผู้อยู่บ้าน แม่นลูก
เมียพร้อมกันแล้ว แต่ว่าสิเก่งปานใดก็ตาม
แนวใด
ย้านเมียคือเก่า
ย้านเมียคือเก่า ก็ยังดีอยู่เด้ ที่ว่ามีผู้ย้านอยู่ ถ้าคนที่ว่าบ่ย้านผู้ใดเลยจั่งซี้แหม ไม่มีข้อยกเว้น บ่ย้านผู้ใดเลยจั่งซี้ อันนั้นถือว่ายากอยู่พญาผาน
บ่ ถ้าสมมุติว่า คิดว่าเจ้าของใช่ละ เอาตรงจุดนี้ไปเฮ็ดประโยชน์ดีกว่า พุ้นไปสมัครเป็นทหารพรานพุ้น ไปปกป้องประเทศพุ้น สิดีกว่าบ่จั่งซี้นะ
เก่งในทางที่ถูกว่าซั่นเถาะ คนก็สิย้องเด้ แม่นบ่
แต่ว่าข้อยยกย่อง
แนวใด
ข้อยยกย่องอันแสนสะท้าน
จั่งใด
เพราะว่าข้อยติดตามลาวมา ลาวเป็นคนที่ สิว่าจั่งใดล่ะ เป็นคนที่มีเหตุผล บ่แม่นคนแบบมุทุลุ บ่แม่นว่า กูเก่ง กูจั่งใดกูก็สู้กูบ่ได้ ละสิอันนั้นอันนี้บ่มี ลาวพยายามสิบอก พยายามสิห้ามเด้ คนที่แบบว่าสมมุติว่า คันเว้าบ่ถูก หรือว่าเหตุการณ์มันสิบานปลาย ลาวพยายามสิปราม พอแล้ว พอแล้ว อิหยังจั่งซี้นะ เอาละ จั่งซี้นะ
คือว่าออกอาวุธเมื่อคราวจำเป็นเท่านั้น
อันนี้คือปกป้อง ถ้าบ่เฮ็ดหยังเลยก็คือ เสียโลดพี่น้อง ถ้าบ่มีขวาหมัดนั่น <laughs> อีหลี มันสิบานปลายไปกว่านี้ มันสิลุ่มกันมาเลย ลุ่มกันมา ลุ่มกันมา ได้ใจ เห็นบ่ตอนที่ช่วงแรกอะ ที่มีการเข้าไปลุ่มทำลายการ์ดนะ เห็นบ่ หยุมกันเลยเด้ วุบวุบวุบมา พอตาแสนสะท้านมาปึ๊บเป็นไง พากันถอยออกไป เห็นบ่
แตกออก นี่ แตกออก
แม่น อ่ะ นี่ล่ะพี่น้อง กะส่งกำลังใจสำหรับทีมงานแม่ทัพดอกเหมย จั่งแดนเซอร์จั่งซี้ จั่งแม่ทัพจั่งซี้แหม เพิ่นก็สิตกอกตกใจเนาะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิจากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ แล้วไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเอาค่ารถมา สิไปแล้วเด้ ไปอีหลี